สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะที่เพจคุณเอ๋รถนำเข้าหรู AEY Auto Import นะคะ วันนี้เอ๋พามาพบกับนี่เลย Vellfire นะคะที่นำไปแต่งเบาะมาแล้วก็แต่งตัวฉากกั้นกลางนะคะ ระหว่างคนขับรถและผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ซึ่งตอนนี้ทำได้แล้วนะคะที่ว่าก่อนหน้านี้มีหลาย ๆ ท่านต้องการโหมดความเป็นส่วนตัว ในกรณีเดินทางและถ้ามีคนขับรถ สอบถามกันมาหลายท่านว่าต้องการทำคอนโซลที่มีกระจกนะคะเปิดปิดกั้นกลางได้ระหว่างคนขับและผู้โดยสาร ซึ่งก่อนหน้านี้เอกก็ยังไม่ได้รับทำแต่ตอนนี้ถือว่า ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบและดีมากเลยนะคะแต่ว่าทำออกมาเป็นตัวฉากกั้นกลางค่ะระหว่างคนขับและผู้โดยสารทำให้ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยด้วยนะคะต้องพูดก่อนค่ะว่าไม่เสียพื้นที่ใช้สอยคือเก้าอี้ยังได้7ที่นั่งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว คนขับนะคะเบาะคนขับก็จะสามารถปรับเอนได้นะคะไม่แน่นอึดอัดเหมือนกับรถโฟล์คที่เอาไปดัดแปลงมาค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลองชมกันดูนะคะค่ะไปลูกๆค่ะเดี๋ยวเราลองเดินทางเดี๋ยวพา อันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองนะคะเดี๋ยวจำลองให้ชมกันนะคะอันนี้ใครคะเนี่ย
เออ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้ำผึ้งนะคะ
ค่ะสมมุติว่าวันนี้เป็นใครคะ
เป็นลูกสาวคุณแม่เอ๋ค่ะ
สมมุติว่าวันนี้เป็นลูกสาวค่ะเดี๋ยวพาลูกสาวเดินทางกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาชมฉากกั้นกลางพร้อมกับประโยชน์การใช้งานด้วยค่ะไป
เชิญครับคุณผู้หญิง
ค่ะคนขับรถค่ะอันนี้คนขับรถค่ะ สตาร์ทเลยค่ะ ไม่ต้องค่ะเดี๋ยว ให้ผู้ชมดูอ้าวปิดทำไม ค่ะ นี่เลยค่ะ ฉากกั้นกลางค่ะสำหรับ ตัวนี้ค่ะจะเป็นฉากกั้นกลางสำหรับ ผู้โดยสาร ก็คืออย่างเช่นถ้าเรานั่งนะคะแล้วก็มีคนขับรถค่ะจะเป็นตัวฉากกั้นกลางที่ทำออกมาได้ บางมาก แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะเปิดปิดได้เลย เห็นไหมคะจะสามารถเปิดปิดได้เลยค่ะ
ได้สองฝั่งนะคะ
ได้สองฝั่งเลยใช่ไหมคะคนขับรถได้ด้วยไหมคะ
ค่ะ
อะไรนะคะ อ๋อคนขับรถก็ได้ด้วยนะคะค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าค่ะคุณน้ำพึ่ง อ๋อคุณลูกสาวค่ะคุณลูกสาวค่ะ
ลูกสาวค่ะวันนี้เป็นลูกสาว
ค่ะอันนี้เราก็เป็นการเดินทางท่องเที่ยวไปแบบว่าเราอยากจะได้โหมดส่วนตัวนะคะก็เดินทางเดินทางขับรถได้แล้วค่ะ ค่ะเป็นไงคะลูก
ดีมากเลยค่ะแม่มีความเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ
ค่ะชอบไหม
ชอบค่ะเพราะว่าเวลาเราคุยเนี่ยมีกระจกมันก็จะเป็น private เป็นส่วนตัวมากขึ้นเวลาเราอยากคุยอะไรที่ไม่อยากให้ใครรู้อย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะอ๋อ
หนูมีเรื่องปรึกษาค่ะแม่
ปรึกษาอะไรคะลูก
ช่วงนี้มีคนเข้ามาจีบเยอะค่ะแม่
อู้ <laughs> ลูกสาวสวย
หนูเลือกไม่ถูกค่ะแม่คิดแบบ คิดไม่ออกคนหนึ่งก็อายุเยอะแต่รวยอีกคนหนึ่งก็หล่อหนุ่มแต่ไม่มีตังค์อะแม่หนูจะเลือกอะไรดีอะ
ค่ะ หรอ อ๋อ หล่อ
ค่ะ
หล่อแล้วจน
หล่อแล้วจนใช่ค่ะแม่
อ่าฮะ
แต่แก่แล้วรวยอย่างเงี้ยค่ะ
ผม ว่าคุณหนูเลือกคนแก่ดีกว่าครับ
อ๋อ
เอ้า <laughs> อะไรนะคะ
จะได้สบายครับคุณหนู ผมว่าคุณหนูเลือกคนแก่ดีกว่าครับจะได้สบายครับ
ยังไงนะคะ อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องของเธอขับรถไป
ค่ะค่ะ อุ๊ย
เห็นไหมคะถ้าเกิดไปเจอคนขับรถที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ <laughs> เราต้องกั้นไว้เลยไม่ให้เขารู้ค่ะโอ้จะเลือกใครดีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแม่คิดไม่ออกเลยตอนนี้
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วเพื่อนๆจะเลือกใครคะระหว่างคนหนุ่มแล้วจนกับคนแก่แล้วรวยเอาเป็นว่าเอาคนที่รักเราดีกว่านะลูกนะคนไหนที่รักเราก็เอาคนนั้นแต่ถ้าหนูไม่เอาอ่ะหนูจะเอาใครก็ได้ค่ะแล้วส่วนที่เหลือก็เอามาให้คุณแม่ก็ได้ค่ะ <laughs> ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ้าว
ตกลงคุณ ตกลงคุณหนูเลือกใครครับสองคน
เห็นไหมคะไม่จบค่ะเพราะว่าอันนี้มันมีปุ่มตรงคนขับด้วยไงคะให้เปิดได้ด้วยค่ะแต่ว่าคนขับคนนี้นี่แหมไม่จบสอดรู้สอดเห็นจริงๆปิดไปเลยค่ะไม่ต้องเปิดแล้วขับรถไป เดี๋ยวมีผลต่อหน้าที่การงานนะเดี๋ยวเธอ ตัดสินใจได้ยังคะลูก
ตัดสินใจได้แล้วค่ะแม่
ค่ะค่ะเป็นเหตุการณ์จำลองนะคะเผื่อเรามีความลับหรือว่าเราอยากจะทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นนั่งทำงานไปประชุมปรึกษาอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องการให้คนขับรู้ คนขับรถรับทราบค่ะเราสามารถที่จะตั้งกระจกกั้นกลางได้ด้วยค่ะตัวนี้แต่ในกรณีที่เราจะสั่งงานคนขับรถหรือคนขับรถจะสั่งงานเราคนขับรถก็เปิดได้เราก็เปิดไปได้เหมือนกัน เสียงเบาเหรอคะ โอ้ย เบาสิไม่ได้เปิดไมค์ตั้งแต่ต้นเลย ไม่ได้เปิดเลยค่ะ ได้ยินไหมคะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่ต้น ไม่ได้ยินแน่เลยอ่ะ มันเพิ่งมาได้ยินเพราะเครื่องของเจ้าตัวเล็กเนี่ย ค่ะ ค่ะค่ะไม่รู้ได้ยินตั้งแต่ต้นไหมเอาละค่ะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเอพาชมต่อนะคะตรงนี้จะมีสาย USB ด้วยค่ะ
ช่องเสียบ USB ค่ะตัวนี้ ช่องเสียบ USB สองช่องเลยนะคะตรงนี้
ค่ะนี่เลยค่ะนะคะท่านใดสนใจนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัว Vellfire รุ่น V ซึ่ง Vellfire รุ่น V หรือ Vellfire รุ่น G เนี่ย จะเป็นเบาะ ตัวเบาะหนังมาจากนอกแล้วก็มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแต่คันนี้นะคะแต่งมาพิเศษเหตุผลเพราะว่า ลูกค้าไม่ต้องการที่จะใช้เป็นตัวไฮบริดก็เลยสั่งมาเป็นรุ่น V เบนซินธรรมดาแต่ว่าเรามีการตกแต่งเบาะข้างหลังให้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่ชอบรักนะคะสำหรับสีเบจนะคะรถภายในสีเบจเพราะว่าโดยปกตินะคะ Vellfire หรือ Alphard เอา Vellfire หรือ Alphard เนี่ยค่ะเบาะข้างในเนี่ยมันจะมาเป็นสีดำถ้าตัวท็อปนะคะตัวเบาะมิกกี้เมาส์แล้วถ้าสมมุติว่าต้องการเบาะสีครีมส่วนใหญ่แล้วก็จะมีทางออกก็คือจะต้องเลือกตัวไฮบริดค่ะแต่ตัวนี้เป็นตัว V เครื่องเบนซินแล้วก็เราสั่งมาแล้วก็สั่งทำเก้าอี้พิเศษพร้อมกับตัวกระจกกั้นกลางคนขับรถค่ะ นี่เลยนะคะให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับตัวกระจกกั้นกลางค่ะ ซึ่งเฉพาะตัวเก้าอี้ที่ดัดแปลงนะคะตัวเก้าอี้นะคะที่ว่ามาจากนอกตอนที่มาจากนอกเนี่ยเป็นเก้าอี้เป็นเบาะหนังมาจะไม่ใช่เก้าอี้ตัวมิกกี้เมาส์ตัวนี้ค่ะเป็นเก้าอี้เบาะหนังมาเบาะหนังมาแต่ว่าเรามีการแปลงเป็นตัวเก้าอี้พิเศษก็คือเบาะมิกกี้เมาส์พร้อมด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันค่ะ สำหรับท่านใดที่บอกว่าไม่ชอบภายในสีดำแต่อยากได้รถเบาะมิกกี้เมาส์และไม่ชอบตัวไฮบริดสำหรับรุ่น V หรือรุ่น G ตอบโจทย์ได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะมาตกแต่งพิเศษได้ แต่พอตัวเก้าอี้กับตัวเก้าอี้นี่อยู่ประมาณ 200,000 250,000 ประมาณขอโทษนะคะอยู่ประมาณ 250,000 แล้วก็ตัวแผงกระจกกั้นกลางนะคะพร้อมด้วยปรับด้วยระบบไฟฟ้า ตัวนี้มูลค่าจะอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะถ้าสมมุติว่าสั่งทำเป็นตัวแผงกั้นกลางระหว่างคนขับพร้อมตัวกระจกค่ะตัวนี้จะอยู่ที่ 59,000 บาทแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสั่งทำทั้งหมด 15 วันค่ะสำหรับตัวกระจกส่วนตัวเก้าอี้เนี่ยต้องสั่งเก้าอี้มาจากนอกก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์จริงๆสำหรับเหมาะสำหรับท่านผู้บริหารที่มีคนขับรถที่ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือคุยโทรศัพท์คุยงานอยู่ตลอดเวลาที่เราไม่ต้องการให้คนขับรถรับทราบหรือรับรู้อะไรนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะมาสั่งเราทำได้สำหรับตัวกั้นกลางกระจกกั้นกลางค่ะตัวนี้นะคะค่ะสามารถสั่งทำได้แล้วก็ นี่คืออีกตัวหนึ่งที่ถ้าท่านใดต้องการรถ Alphard หรือ Vellfire แล้วต้องการเครื่องเบนซินค่ะสามารถที่จะสั่งกับเรานะคะเป็นรุ่น G หรือรุ่น V ก็คือ Vellfire สามารถที่จะสั่งได้และสั่งทำเบาะพิเศษให้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์อันนี้ก็สามารถสั่งทำกับเราได้ค่ะค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆถ้างั้นเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ